สวัสดีค่ะ นี่วันนี้พีเคทำมาทำคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ ที่พีเคได้รับของเมื่อวานนะคะ ที่พีเคสั่งของมา ก็เกือบเดือนละ แล้วก็พีเคก็รอส่งจากที่ไทยมาทีเดียวเลย ก็เป็นผ้าสวยๆนะคะ ของ คุณแม่สาวิตรีนะคะ มีหลายผืนเลยลายสวยมากเลย แล้วก็ผ้านิ่มมากๆเลยค่ะเนี่ย คือผ้าผ้าพันคอเนี่ยคือนิ่มมากเลย แล้วก็เย็นสบายมากเลยค่ะ สวยมากเลย ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าด้วย กระเป๋าสะพาย น่ารัก ใบเล็กๆกำลังดีนะคะ ก็ใครอยากจะซื้อเป็นของฝากหรือปีใหม่ หรือว่าให้ผู้ใหญ่หรือว่าให้ญาติพี่น้อง ก็ลองดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ พี่เคสั่งเป็นผ้าคลุมไหล่มาผืนใหญ่ สองผืนนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นผ้าพันคอ ผ้าพันคอ นี่ลาย ลายแบบ สไตล์ไทยๆค่ะ พี่เคชอบ สวยค่ะ ลองดูนะคะ ใครสนใจกระเป๋าก็น่ารักค่ะ มีหลายแบบเลย